ศูนย์วิจัยและฝึกอบรมด้านเพศภาวะและสุขภาพสตรีมหาวิทยาลัยขอนแก่นเผยผลการศึกษาแนวทางการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ไม่พร้อมในวัยรุ่นหรือที่เรียกว่าแม่วัยใส โดยสำรวจเฉพาะกลุ่มหญิงตั้งครรภ์ที่มีอายุต่ำกว่า 20 ปีที่รับบริการด้านสูตินรีเวชในโรงพยาบาลชุมชนหรือโรงพยาบาลศูนย์ใน 7 จังหวัดจำนวน 3,114 คน พบข้อมูลที่น่าสนใจคือแม่วัยใสส่วนใหญ่มีเพศสัมพันธ์ครั้งแรกเมื่ออายุ 15 ปีและตั้งครรภ์ที่อายุน้อยที่สุดคือ 11 ปีโดยร้อยละ 62.9 แฟนอายุมากกว่าตัวเองโดยมีอายุระหว่าง 20 ถึง 30 ปี นอกจากนี้แม่วัยใสที่สำรวจค่ะก็พบว่าเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นมากที่สุดรองลงมาคือชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายและมีจำนวนหนึ่งที่อยู่ในระดับประถมศึกษาซึ่งการตั้งครรภ์ส่งผลให้แม่วัยใสร้อยละ 70.3 ต้องพักการเรียนหรือออกจากโรงเรียนผลการศึกษายังพบนะคะว่าแม่วัยใสร้อยละ 33.9 ไม่คุมกำเนิดระหว่างการมีเพศสัมพันธ์ครั้งแรกส่วนวิธีการคุมกำเนิดที่ใช้มากที่สุดคือถุงยางอนามัยร้อยละ 27.4 โดยภาคตะวันออกเฉียงเหนือใช้ถุงยางอนามัยมากที่สุดส่วนภาคใต้ใช้ถุงยางอนามัยน้อยที่สุดวิธีการคุมกำเนิดรองลงมาค่ะคือใช้ยาเม็ดคุมกำเนิดฉุกเฉินร้อยละ 18.5 และใช้ยาเม็ดคุมกำเนิดร้อยละ 8.7 อย่างไรก็ตามแม่วัยใสส่วนใหญ่ไม่ตั้งใจที่จะตั้งครรภ์ถึงร้อยละ 70 และเมื่อตั้งครรภ์ร้อยละ 92.4 จะบอกให้แฟนทราบว่าตั้งครรภ์มีเพียงร้อยละ 10 ที่ผู้ชายไม่รับผิดชอบต่อการตั้งครรภ์ส่วนร้อยละ 16.2 ต้องปกปิดการตั้งครรภ์กับผู้ปกครองเพราะกลัวถูกตำหนิและจากการสำรวจก็พบว่าแหล่งความรู้เรื่องเพศของแม่วัยใสร้อยละ 69.4 คือเพื่อนหญิงรองลงมาคือแฟนร้อยละ 69.1 หนังสือเรียนร้อยละ 53.7 ครูร้อยละ 50.5 โทรทัศน์ร้อยละ 47.6 หนังสือทั่วไปร้อยละ 41.2 แม่ร้อยละ 35.5 เพื่อนชายร้อยละ 35.8 และอินเทอร์เน็ตร้อยละ 29.9 ซึ่งสะท้อนค่านิยมนะคะว่าวัยรุ่นยังเลือกปรึกษากับเพื่อนหรือค้นหาข้อมูลความรู้ผ่านสื่อต่างๆเอง